สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ส.สำราญดี Channel นะครับ วันนี้เข้าสู่ฤดูการทำนานะครับ ก็ไปไถนาไม่เสร็จนะครับ วันนี้มันมีงานดันดินเข้ามานิดหนึ่งนะครับ ปิดคันนาปิดอะไรนะครับ ก็เดิมๆนะครับ มันไถเรียกดันดินไม่สนุกนะครับ ไม่ม้วนดินนะครับ ก็ไป เขาเรียกว่ามีหลายๆ ท่านนะครับ บอกให้เสริมเหล็กนะครับ สามหุนนะครับ นี่ผมจะมาสอน มาแนะเคล็ดวิธีนะครับ จากคนที่ยังไม่เคยทำนะ มือใหม่นะครับ ทำเองก็ได้นะครับ นี่ครับ เหล็กสามหุนนะครับ เส้นประมาณเท่านิ้วก้อยเรานะครับ บางคนนะครับ มีงบก็ลากยาวทั้งเส้นนะครับ แต่ผมนี่ครับ ตัดประมาณสัก 15 เซนนะครับ สี่ท่อนนะครับ สี่ท่อน นี่ครับ เชื่อมไปแล้วครับ จุดที่ 1 ครับ ลากยาวเลย จะแต้มไว้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วผมก็จัดแบ่งนะครับ แบ่งคนละครึ่งนี่ครับ นี่ครับ จุดที่ผมจะใส่นะครับ นี่นะครับ ไม่ยากครับ ไม่ยาก นี่ครับ <coughs> ใส่แล้วก็เคาะเข้าไปครับ นี่ นี่ครับ ใส่แล้วก็เคาะเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเชื่อมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ทำไง ขั้นตอนเดี๋ยวจะบอกวิธีง่ายๆ ครับ ก็คือถอด ขั้นแรกก็ถอดออกมาก่อนครับ ผานนะครับ แล้วก็คลายน็อตตัวนี้ครับ นี่น็อตเบอร์ 27 ครับ เห็นไหมครับ มันมีทั้งหมด สอง สี่ หก แปดตัวครับ แปดตัวนะครับ นี่ คลายน็อต <coughs> จะเอาออกเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกนะครับ แล้วก็เชื่อมนะครับ นี่ ใช้เหล็กประมาณนี้ครับ ให้เสมอกับพื้นนี่ครับ เห็นไหม กับพื้นเหล็กนี่ครับ หรือว่าจะคลายน็อตขนาดนี้ก็ได้ครับ เพื่อการวางการเคาะมันจะได้ง่ายครับ มันอยู่ในระนาบเดียวกันหมดเลย นี่ครับ จะใส่เหล็กเส้นยาว หรือว่าตัดเหมือนผมก็ได้ครับ นี่ได้หมดครับ นี่ แล้วก็ทำการเชื่อมครับ บางคนเขาก็แต้มไว้ แต้มเป็นจุดเป็นจุดนะครับ แต่ผมลากยาวเลยนะครับ เพื่อความคงทนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันนะครับ สำหรับการดันดินนะครับ ก็นี่ครับวิธีง่ายๆ ครับ สำหรับเรียกว่าเสริมใบดันนะครับ เทคนิคง่ายๆ มีแค่นี้ครับ เสร็จนะครับ เชื่อมเสร็จปุ๊บก็ขันน็อตครับ รัดเข้าเหมือนเดิมครับ ตัวนี้นะไม่ต้องตัดเลยนะครับ นี่ครับ บางคนเขาก็ว่าตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ตัดนะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับเคล็ดลับเทคนิคดีๆ นะครับ จะมีเรียกว่าแนะนำให้กันได้นะครับ สำหรับชาวรถไถด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ